บ่แม่นบ่แม่นหยังดอกหาเก่าหนึ่งหนึ่ง
เก้าหนึ่งหนึ่ง
หาเก่าหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่ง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 เก้า ไจแอ้นหาเลขเด็ดอยู่ค่ะ
นี่บ่
ยังไม่สามตัวเลย
เก่าหนึ่ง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 เก้าบ่มี
เจ็ดหนึ่ง
มันมีแต่หนึ่งเก้าเก้า
เจ็ดหนึ่ง
ช่างบิวอินจะเข้า
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า
พรุ่งนี้นะคะ
ไม่ของหนู ไม่ของหนูไม่หนึ่ง
มื้อนี้เพิ่นมาค่ะเพิ่นมาเตรียมงานค่ะ
สามหนึ่งหนึ่งหนึ่ง นี่ก็ต้องหนึ่ง หนึ่งหนึ่งก็อีก
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะ
สามหนึ่งหนึ่งดีกว่า
ก็ยังว่าสองแผงเบรกคือกันกันยังวะ
ก็มีแต่หกหนึ่งหนึ่ง
อันนี้รถของทีมช่าง
เป็นหนึ่งเก้าเก้า
อันนี้ก็ยังสามหนึ่งหนึ่ง
หัวหน้า
อืม
อันนั้นก็สามหนึ่งหนึ่ง
ช่าง
ก็มีที่หกหนึ่งหนึ่ง
งานตกแต่งเฟอร์นิเจอร์
หกสิบเก้า
เฟอร์นิเจอร์ตกแต่ง ภายในค่ะ
ไม่ใช่เลย
ไม่อยากได้ เพราะว่างบมันงบมันบ่หลาย
อันนี้กำลังหารางวัลที่หนึ่งอยู่ค่ะ
ก็เลยอยากอยากสิเอาแบบสามโซ่ คันงบหลายก็สิเหมาเลยแหล้วเลขสองโซ่
อืมเลย
บ่มีซ้ำ
คือบองหวดหนึ่งปีว่าหันไหลไม่ทนบ่
บ่มีบ่
ได้อะได้เก้าบาท
บ่มีซ้ำ
บ่
เขาอัน เขาอันก็เลยได้เก้าบาท
อืม
บ่มี อยากได้เก้าหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งเก้า
บ่มี บ่มีสองตัว
ไม่มี
เก่าหนึ่งหนึ่งมีแต่อันเลย
อืม
มีสามใบอยู่ข้างใน อยู่ไหน
มันอยู่ข้างหน้า
อืม
ไหนอยู่ไหน
อืมเด็กหน้า
มีแต่ใบหนึ่งที่แก
อืมเก้าหนึ่ง
เป็นหนาแล้ว
อืม เอาอีกบ่ใบหนึ่ง
เดี๋ยวไปหนึ่ง
ให้ภาพบรรยายค่ะ งานเฟอร์นิเจอร์ <laughs> เอฟซี
อืม
กดดันหลายบ่ เอฟ ซี กดดันเพิ่นหลาย เพิ่นก็ฟ้าวอยู่ค่ะ เพิ่นก็เร่งงานของเพิ่นอยู่ค่ะ แล้วเพิ่นก็ฟ้าวมาเฮ็ดให้อีหล่าล่ะค่ะ
อืมสองสาม
หนึ่งเก้าเก้า
ไปละค่ะ พาลูกน้องมา จัดเตรียมงานพรุ่งนี้นะคะ จะเข้างานพรุ่งนี้นะคะ
ไอเอามาโผกหัวไว้หรอ ลองหันไปเบิ่งบ่เสือมันนี่สิหัน
มันตก ไม่ มันตกใจยังไง มันกำลัง <laughs>
ย่างอ่อน ตกใจก็ขี้ควาย
บักหมู
เปิดเบิ่งมาได้ก็อดหัวบ่ได้
<laughs>
เอาไปลงไว้ในคลิปเลี้ยว
บ่
เปิดเบิ่งมาได้ก็อดหัวบ่ได้ อด
<laughs>
อดหัวมันตกใจกองขี้ควาย
บ่เคยเห็น บ่ลูก หนูตกใจเหรอ <laughs> ตาเหลือโตน มันใหญ่แรงบ่ ออกวิ่งตอนเช้านะคะ ออกแล่นตอนเช้าค่ะ ออกแล่นตอนเช้า ป้านางจูงหลบอยู่เดะล่ะ กองนั่นน่ะ จูงหลบอยู่ บ่คิดว่าบักหมูสิไป <laughs> ตกใจขนาด นี่มันสูงเท่านี้เลยนะ
เออ
เธอเห็นเปล่า
อืม
เออ นั่นแหละ ตอนนี้ป้านางกำลัง อั่น เฮ็ดสีผมค่ะ ย้อมสีผม ลองเปลี่ยนสีผมค่ะ เป็นสีใหม่นะคะ มัก มักเปลี่ยนสีนั้นสีนี้ค่ะ เป็นความชอบส่วนตัว เนี่ยตอนนี้กำลัง อั่น หมักผมอยู่ค่ะ อาบังเห็นนะคะ อาบังเห็นว่า มันเป็นสีเดียวกันกับ ที่ไอ้หมูเห็นนะ เมื่อเช้าน่ะค่ะ คือถ้าสิไปเฮ็ดร้าน เคยไปเฮ็ดร้านแล้วมันบ่ถูกใจค่ะ ไม่ถูกใจนะคะ มันออกมาบ่ได้แบบที่เราต้องการ ไปแล้วค่ะรถ ทีมช่างเฟอร์นิเจอร์เพิ่นก็มาจัดเตรียมค่ะ บ่รู้ว่ามื้ออื่นสิเข้าบ่ แต่ก็มาลุ้นกัน ก็บ่ได้ไปဆောเพิ่นหลายดอกค่ะ แต่มื้ออื่นเข้าก็โอเค หรือว่าบ่ทันเข้าก็โอเคคือเก่าค่ะ จั่งใดก็เสร็จทันเมษาแน่นอนค่ะ ก่อนเมษาอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ พี่น้องยังเหลือเวลาอีกโดน เดี๋ยวเพิ่นเข้าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วค่ะ ก็ให้เวลากันนะคะ อย่าว่ากัน อย่าว่ากันค่ะ ไปละค่ะ นี่หัวหน้าช่างเฟอร์นิเจอร์เข้ามาค่ะ เดี๋ยวรอดูค่ะ รอดูกันต่อไป จะเกิดอะไรขึ้น เนาะ สิมีหยังเปลี่ยนแปลง สิมีหยังคืบหน้าบ่จั่งซี้นะ เดี๋ยวรอติดตามกันค่ะ เลา เลา เลาก็อยากให้แล้วเร็วเร็วอยู่ค่ะ เลารับงานน่ะ บ่มีไผบ่อยากให้เสร็จเร็วๆ แต่บางครั้งเราก็ต้องดูช่วงจังหวะและเวลานะคะ ก็ เพิ่นอาจสิคุยกันเรียบร้อยแล้วค่ะ อั่น ทางเจ้าของบ้านกับทางช่างเนาะค่ะ เราก็มีหน้าที่ อ่า เว้าให้ฟังส่ำนี้อะค่ะ <laughs> นะคะ ฝากกดไลก์กดแชร์นำค่ะ ช่องป้านานะคะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ช่องลุงเดียด้วยค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งอีกช่องหนึ่งนะคะ กดไลก์กดแชร์กดติดตาม ซอยเบิ่งโฆษณาให้นำค่ะ นะคะ ทีมหลังบ้าน ไปขนเฟืองดีบ่น้อมื้อนี้ <laughs> ไปขนเฟืองซอยพ่อใหญ่นั่นก่อนนะ หาเวียกเฮ็ดดีกว่า เดี๋ยวเฮ็ดสีผมแล้ว เดี๋ยวป้านางสิไปขนเฟืองบ่ หรือเอาหอมแดงมา มามัดบ่ มัดหอมรับจ้างดีบ่ มัดหอมแล้วก็ถ่ายคลิปบ่ หรือจั่งใด เอาจั่งใด ไป หรือว่าไปถ่ายคลิปพวกนั่งมัดหอม คือสิง่ายกว่ามัดหอมแล้วถ่ายคลิป เนาะ ไปถ่ายคลิปพวกนั่งมัดหอมดีกว่าไหม ทุกหลังคาเรือนแล้วจากเวียกจากงานนะคะ เอ่อ ไทบ้านหนองคูเนี่ยค่ะ แล้วเวียกข้าวน้ำจั่งซี้นะก็มัดหอมแดงค่ะ มัดเป็นกระจุกกระจุก ตัดรากตัดหยังมัด อั่น เป็นโลเป็นโลน่ะค่ะ ก็เป็นรายได้เสริมของหมู่บ้านนะคะ แต่ละเรือนแต่ละหลังเพิ่นก็ขยันค่ะ ซั้นเพิ่นสิมีแต่ผู้เรือนหลังใหญ่ใหญ่บ่ค่ะ บ้านหนองคูนี่ ค่ะ ช่วยเบิ่งโฆษณาให้นำเด้อค่ะ ฝากช่องของลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งด้วย แล้วก็ป่ามกคนหากินหมานนะคะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ ของปูนแบ้น้อย แล้วก็บุญแอ้ว เอิ้นแอ้วมาสายหนังก่อนนะเนี่ย พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ่ข้ามโฆษณานะคะ เดี๋ยวป้านางเบิ่งก่อนว่า อีกประมาณ เท่าไหร่ ยี่สิบกว่าคนเนี่ย มื้อนี้สิครบบ่ห้าหมื่นคนติดตาม ดันดัน ดันช่วยป้านางหน่อยค่ะ <laughs> ยี่สิบคนสิถึงบ่ครบห้าหมื่นบ่มื้อนี้ลุ้นๆช่วยกันค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ